การระบำเกลียวเชือกนะครับ ก็จะเป็นการระบำนะครับของพี่น้องชาติพันธุ์ปกากยอนะครับนะซึ่งจะจัดกิจกรรมนะครับนะในช่วงวันปีใหม่นะครับนะของประจำทุกปีนะครับ โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ได้ให้การสนับสนุนส่งเสริมนะครับกิจกรรม ในการนี้นะครับนะนักเรียนดูเกลียวเชือกนะครับนะที่ทางนักแสดงนะครับนะจะได้ทำนะครับนะเกลียวเชือกนะครับนะเป็นสีธงชาตินะครับนะเป็นการแสดงที่นะครับนะส่งเสริมให้นะครับนะมีความสมัครสมานสามัคคีกัน โดยวันนี้นะครับนะก็จะมีนักแสดงนะครับจากชาติพันธุ์นะครับปากากยอนะครับเมียนมงราหูนะครับแล้วก็ล้วนะครับก็จะเป็นนักแสดงจากสภาวัฒนธรรม ซึ่งปีนี้ ได้ต่อยอดนะครับนะสู่เยาวชนนะครับนะก็จะเห็นเยาวชนนะครับตัวน้อยๆนะครับจากตำบลคลองลานพัฒนานะครับในการแสดงด้วยนะครับ
ถ้ามันตึงก็ปล่อยเชือก
การแสดงนะครับก็จะเป็นนะครับการแสดงซึ่งนะครับความสมัครสมานสามัคคีนะครับ ความกลมเกลียวเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับ ซึ่งก็จะเป็นฐานการเรียนรู้นะครับนะเป็นวิธีการส่งเสริมการเรียนรู้อีกประการหนึ่งนะครับนะที่ปีการศึกษา 2568 นะครับทางศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์ของเรานะครับ จะมีการส่งเสริมนะครับ จะมีการส่งเสริมในเรื่องของวิถีวัฒนธรรมนะครับนะควบคู่กับพุทธศาสนานะครับนะเพราะว่าการเรียนรู้นะครับพระพุทธศาสนาถ้าหากว่าเราศึกษาจริงๆแล้วนะครับนะก็จะเป็นพื้นฐานนะครับในแห่งศาสตร์ความรู้ในเรื่องของศิลปะนะครับศาสตร์การเรียนรู้ของวิถีชีวิตของชุมชนนั่นเองนะครับนะซึ่งทาง โรงเรียนคลองลานวิทยานะครับนะก็จะได้นำนะครับในวิถีชีวิตนะครับของชาติพันธุ์นะครับของชนเผ่าในอำเภอคลองลานนะครับได้ถ่ายทอดให้กับลูกๆของเราด้วยนะครับอันนี้ลูกๆนักเรียนสพอดูไว้นะลูกนะปีการศึกษาหน้าเราจะจัดลานระบำเกลียวเชือกกันบริเวณด้าน หน้าโรงเรียนนี้นะครับนะเดี๋ยวเราจะได้ร่วมระบำเกลียวเชือกกันนะครับในปีการศึกษาหน้านะ ดูไว้นะลูกนะ การแต่งกายนะครับนะการแต่งกายของชาติพันธุ์นะครับนะก็จะมีความแตกต่างกันนะครับแล้วการแต่งกายนะครับนะก็จะเน้นนะครับในเรื่องของสีสันและสิ่งที่แปลกตาที่สุดเลยนั่นก็คือนะครับนะเครื่องเงินนะครับนะเครื่องเงินถือว่าเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากที่สุดนะครับนะของพี่น้องชาติพันธุ์นะครับนะก็จะมามองเห็นได้ว่านะครับนะแต่ละชาติพันธุ์ก็จะมีนะครับนะเครื่องเงินเป็นเครื่องประดับนั่นเองนะครับ ถือว่าเป็นสิ่งนะครับนะที่สะท้อนถึงความสำคัญของชาติพันธุ์นั่นเอง
มีความทรงจำดีๆมีความสุขที่ใดๆจงบอกใครๆว่านี่คือแผ่นดินนี้แผ่นดินนั้นเป็นตำนานทุกคนมียิ้มพิมพ์ใจจงบอกเขาไปว่านี่คือแผ่นดินไทย บางทีก็เหน็บหนาวบางครั้งก็ปวดร้าวแต่เราไม่ท้อขอยืนสู้เพื่อวันใหม่ วันที่ไกลๆถึงคืนวันที่สดใสทุกคนรุ่นใหม่แบ่งหัวใจให้แก่กัน
แฮมแฮม มา
มีประเพณีโบ สงกรานต์วันขึ้นปีใหม่ วันลอยกระทงของไทย ในคืนเพ็ญเดือน 12 วัฒนธรรมยืนยาวผู้คนรักใครปรองดอง
เมื่อพันแล้วนะครับก็จะต้องคลายนะครับนะก็จะต้องคลาย
เอาไทยทั้งพ้องพี่น้องบ้านใหญ่ไกล
แล้วทีนี้การคลายเชือกยังไงนะครับนะไม่ให้พันกัน นะไม่ให้พันกัน
แต่เราไม่ท้อขอยืนสู้เพื่อวันใหม่
นะครับ ก็จะเป็น อีกกิจกรรมหนึ่งนะครับนะที่พี่น้องชาติพันธุ์นะครับนะได้ รังสรรค์นะครับนะได้รังสรรค์ไว้ นักเรียนจะเห็นได้ว่าเชือกจะไม่พันกันนะ เชือกจะไม่พันกันนะครับ ถ้าหากว่าให้ลูกๆนักเรียนไปเอาออกเป็นยังไง พันกันแน่นอนนะครับนะ ก็จะเป็นนะครับนะอีกหนึ่งนะครับนะความสำคัญในเรื่องของนะครับวิถีชีวิตนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นนะครับนะกลุ่มนะครับนะชาวแก๊งนะครับนะที่ได้ตั้งนะครับกลุ่มได้รวมกลุ่มกันขึ้นมานะครับนะเรียกชื่อกันแก๊งนางฟ้านะครับ ก็จะรวมกลุ่มกันขึ้นมาสืบทอดนะครับนะยังวิถีวัฒนธรรมของพี่น้องชาติพันธุ์ให้เกิดขึ้นนะครับ ก็ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานวัฒนธรรมนะครับ จากสภาวัฒนธรรม แล้วก็จากส่วนราชการต่างๆนะครับนะให้วิถีชีวิตนี้ได้สืบทอดขึ้นนั่นเองนะครับ
เรามีตะวันดวงเดียวไม่มีพระจันทร์ดวงใดสว่างสดใสเท่าเรามองจากมุมนี้ มุมที่มีใจแห่งรักแห่งความเมตตา พวกเราน้องพี่สาวและพี่ประเทศไทย เรามีตะวันดวงเดียวไม่มีพระจันทร์ดวงใดสว่างสดใสเท่าเรามองจากมุมนี้ มุมที่มีใจแห่งรักแห่งความเมตตา พวกเราน้องพี่สาวและพี่ประเทศไทย สามัคคีสามัคคีประเทศไทย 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 สามัคคีสามัคคีประเทศไทย
ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมนะครับนะของพี่น้องชาติพันธุ์นะครับนะที่เรียนได้